ครั้งที่สามสิบเก้าวันที่สิบแปดธันวาคมหกแปด อี พี สองนะครับ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยะธัมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะปะระเมสุราสิทธิพมาจะอินทาจะ จตุโลกาคัมภีรคกา สมุทธาภุตุงคังคาจะสัพพมะชัยยะปสิทธิภวันตุเต ชยชย ธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินที ชยชยคะคนละตน ละนิสัยนิไรสายเสนะเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีรโสภี นาเคนทนาคีปิศาจภูตการีชยชยทุนนิมิตาโรคี ชยชยสิงคีสุธาธานะมุขชา ชยชยวรุณมุขสาตราชยชย จัมปาทินาคปุลคันโท ชยชยคัจจคนนตุลงสุกะภุชงสีหพยคทีปา ชยชยวรุณมุขยาตราชิตาชิตาเสนารีปุณณ สุทินรดี ชยชยสุขาสุขาชีวี ชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยา ชยชยธรณีสันตินสทา ชยชยมังคราชปัญญาภวะเค ชยชยวรุณยักเขชยชยลักเสสุรภุชเตชา ชยชยพรัมเมนทคณาชยชยราชาธิราชสาชัยชยชยปฐวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยธัมมาสุรโข ชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาระวิอินโท จะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะ อัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตรัตถโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยลาโมภวันตุเต ชยธัมโมจะสังโฆจะ ทัสสปาโรจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสติภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเต ชัยมังคะลัง ชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาธัมมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสัพพัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามุเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยชยสุชยมังคะเลอปราชิตะปัลลังเกสีเสปฐวิโปเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุทิตังสุขโนสุโมโตจะสุจิตังปรมาจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานะละปันตเถปทักขิเน เตอัฏฐรัตถาสุกิตาวิมหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทาสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงธาเนอธิกตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนา เตสัง สัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปปัสสันตุปัสสังปัสสาวราหกาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตติยังวิหรติเจตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตตโกภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติปตันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวสาธาตุธรรมติตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาอาจิกติเตเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชตวาอภิสเมตวา อาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติ วิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทังมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวา ขเมยะนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตังปะหีนันตัง อปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปปันนัญจโย ธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิทธามนุรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะ กิจจะมาตัปปังโกชัญญามะระณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกะรัตโตติสันโต อาจิกขเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามาริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะ ควรที่จะสังเวช อยัมกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ จุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวหังมริสสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิภะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิคตาทีขายุกาสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสา สัพเพยักขา สัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัจฉายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสโตคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสโตอคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสโตคันติมายะอิติภควา ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเร เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปตีอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะราภุชาเยปิจะอันทะสัมภวา สังเสทะชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุครา สังโฆโหตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปะเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตระชัง นิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะจังรัก ขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจามิหิ สัมภตังบุญจะสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุ สัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังตานันจะเตเชนะสัพพันธนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังตานันจะเตเชนะรักขันธนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอันตานันจะเตเชนะรักขันธนามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ